สวัสดีค่ะสมาชิกเลขเด็ดมหามงคลทุกท่านแอดมินจะมาให้แนวทางหวยฮาหนอยนะทุกๆคนนะเลขเด็ดวันนี้ก็จะให้เป็นเลข7กับเลข8นะคะให้เลข2ตัววันนี้นะคะก็มี72 73 75 77 78 79 80 81 83 84 8 7 88ค่ะแล้ววันนี้นะคะแอดมินมีเลขกันหลุดมาให้ทุกทคนด้วยก็อย่าลืมตามกันด้วยนะคะเลขกันหลุดของเรานะมีเลข6 3 2 3 6 4และเลข3 9ค่ะ ใครที่ตามแนวทางของช่องแรกเด็ดมหามงคลเอาไว้อยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าเข้าบ่อยมากเกือบทุกวันนะทุกคนนะประมาณ85%ได้เลยนะคะทุกคนยังไงซื้อเลขก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมช่องเราเนี่ยมีไลฟ์ผลหวยฮานอยนะคะจะเริ่มเวลาบ่าย3ของทุกๆวันนะคะทุกคนนะยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยยังไงนะคะซื้อหวยฮานอยแล้วก็อย่าลืมมานั่งลุ้นหวยฮานอยกับช่อง เลขเด็ดมหามงคลที่นี่ที่เดียวได้เลยนะคะคุณพี่ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ